มันออกมาตั้งแต่ตีห้า
เหรอ
เพราะกลัวรถติดแถวบางคนรัก
แล้วนี่ใครมาถึงคนแรกเนี่ย
ก็ถึงผมคนแรกแต่ว่าถ้าถึงโรงเรียนเนี่ยพี่นายถึงก่อน
อ๋อ
มาจากหอไง
ใช่ถามแล้วโรงเรียนอะไรมันถามกี่รอบ รู้แล้ว
เอาอยู่ไหมเอาอยู่
ถ่ายหนูก็เมียมึงดิ ของไม่ถ่ายของไม่ถ่ายหรอก พี่นายถ่ายหนูถ่ายหนู
ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองเช็ค
สวัสดีครับ มากันกี่คน ห้าสิบหกคน ทั้งโรงเรียนมีห้าสิบหกคน เหรอ อ้าวแล้วหายไปไหนอีก อืม เอาไม่มาเหรอปหกปห้า ฮะ อืม ดีใจไหมวันนี้ เดี๋ยวรอไปรับได้ทุกคนเนาะ ฮะเดี๋ยว เดี๋ยวสักพักหนึ่งสักพักหนึ่ง เอาทำนี้หน่อยทำนี้หน่อย ขอบใจจ้า ก็เดี๋ยวเดิน พาเดินชม รอบๆบริเวณโรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียนบ้านอ่างศิลา อยู่ที่อำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็น เรือนปลูกผักไฮโดรนะครับ ก็เพิ่งจะลองเริ่มปลูกครั้งแรก ก็มี พระจากวัดที่บ้านอ่างศิลานี่แหละครับ มา ออกไอเดียให้ มาช่วยทำให้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่ม จะเป็นต้นกล้าเล็กๆนะ ก็จะมีตัวผักเลดคอส ก็จะเป็นระบบน้ำวนนะครับ ทุกสองวันก็จะมาวัดค่าน้ำค่าความเป็นกรดเป็นด่าง เนื่องจาก ปุ๋ยที่ใส่ไปนี้ก็จะทำให้ ค่าของน้ำเปลี่ยนนะครับ ตรงด้านหัวเนาะ ก็จะทำเป็น ก๊อกน้ำนะครับ เปิดเป็นก๊อกน้ำ เรือนนี้ลงทุนไปประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับ ปลูกได้ที่ สองร้อย กว่าต้น ก็ถือว่าลงทุนคุ้มมากครับ ไปดูตรง ด้านท้ายหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถังน้ำ สำหรับใส่ปุ๋ยนะครับ เป็นถังน้ำวน อีกสักพักก็จะมี พิธีมอบ ของให้กับแจกของให้กับเด็กๆนะครับ ก็จะมีพวก เสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าแล้วก็ของ สำหรับ การเรียนการสอน